คือเจอคานุกิอีกแล้ว คือเจอคานุกิตลอดกาลแพทใหม่นะคะ เจอ เช้าสายบ่ายเย็น มันชื่อคานุกิกับเคนอะไร นั่นแหละ โตเกียวกูนะคะ <laughs> เราจำชื่อน้องไม่ได้เราก็บอกว่าชื่อโตเกียวกูลไปเลยอุ้ยสวย หน้ากากสวยจุงเบย <coughs> เซ็ตบูลลี่ฆาตกรมาดูสิว่าเราจะโดน อุ้ย เราจะบูลลี่ฆาตกรหรือฆาตกรจะบูลลี่เรานะคะ นี้เราจะนั่น โดนไปแล้วอุ้ย เธอวิ่งมาตรงนี้อะเธอ บาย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 ไปแล้วโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งนะคะโดนไปหนึ่งอันนี้ ไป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  ไปแล้วโอเค น่าจะพอเดี๋ยวอุ๊ย จิวเธอทำอะไรของเธอ เธอจะปัดแตกไม่ได้นะคะอันนี้-0นะคะ เรารีบปั่นนะคะ เอา mechanical keyboard มา เมื่อกี้อะไรอ่ะ แปลกๆนะคะโอ้ยปะกีดปะกีด ตายละเห็นหมดเลยว่าทำอะไรเขินนะคะเนี่ยอันนี้แอบมองนะคะถ้ามองไม่ได้นะคะมาละ เออ เห็นกูได้ไง เห็นกูได้ไง ไม่เห็นฉันได้ไงไม่นะ พลาดแล้วพลาดคนมันพลาดไม่นะ โถ่ยนิดเดียวเอง คนมันพลาดแต่คนมันพลาดไม่เป็นไรเรารีใหม่ได้เรารีใหม่ได้ ทดหนึ่งดอกไปที่ใจนะคะเจอแน่เพื่อนมาจิว มันจะฆ่ามัน ฉันจะฆ่ามัน เนี่ย โตเกียวกูก็ต้องเจอ คนปราบจริงๆนะ ได้ข่าวว่าแพ้แสงแพ้แสงมั้งใช่ไหมตามเรื่องมันน่าจะแพ้แสงอุ๊ย ตามเรื่องมันน่าจะแพ้แสงใช่ไหมเจอแน่ เจอตาบอดทั้งคลิปแน่นอนเจอแน่ตันตู้กับตาบอดเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มา ปั่นแล้วปั่นแล้วมาอีกอะ มาอีกอะมาอีกอะ มันมาอีกอะ โอ้โดนตีปะเนี่ยหนึ่งที มาดิ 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 โอ้ ปิดแล้วปิดแล้วปิดทาง ปิดทางแล้วไปนะ โอ้ โดนกัดไม่นะโดนกัด โอ้ my god วิ่งหาไม้ด่วน ไม้ใกล้ฉัน อุ๊ยมันไม่มาว่ะเอ้า อะไรของฉันเนี่ย โคตรโลนฮัลโหล นี่มันคือเราจะโลนไปได้นะคะเราต้องขีบลงนะคะอันนี้ สูตรนะคะสูตรไม่ได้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  ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมฮิวตัวเองก่อน เดี๋ยวเอาใหม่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  คือเมื่อกี้ก็แบบตื่นเต้นไปหน่อยค่ะแบบเจอตัวใหม่อะค่ะมันก็จะตื่นเต้นไปนิดนึงไม่เป็นไรเจอเราแน่นอน หิวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ่งดอกนะคะ ประเด็นคือเครื่องปั่นไฟยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย คือเธออันนี้มันเกินไปนะอันนี้ทดหนึ่งไว้ในใจนะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เธอนี่ หลายรอบละ มา หลายรอบแล้วค่ะหลายรอบนะคะเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย เฮ้ยล้มหนึ่ง เจอแน่ อุ้ย โหดูดเลือดก่อนเลย กินเลือดไม่พักเลย กูนตัวนี้เขากินเลือดไม่พักเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีเครื่องระเบิดไปเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เจอเลย ฝั่งนี้เดี๋ยวปั่นรีบปั่นให้เสร็จ ทีก็ช่างเราไม่สนใจ โอ้ยเขาไล่ฝั่งนู้นอยู่เราปั่นสบายเลยค่ะ นั่นโดนกินเลือดอีกแล้ว คืออะไร โอ้ยล้มอีกล้มสอง เอ้าแล้วเพื่อนทำอะไรเพื่อนจุดโทเทม หรือไม่เพื่อนแกะโทเทมฮะเพื่อน คือไม่คิดจะวิ่งไปช่วยเหรอหรือยังไง คือ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ เจอแน่ เจอแน่นอนอุ้ยโทษ ไม่เจอไม่เจอ จะล้างโทเทมเจอแน่ เฮ้ยเพื่อนเฟสสอง ฆาตกรนะครับเรียบร้อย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 ไปดิ เฮ้ย อะไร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  เฮ้ย คุณกินเลือดผมได้ยังไงครับเนี่ย มาดิมาดิ มาดิโอ้ มาดิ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  มาดิ ไม่ข้ามไม่ข้าม ข้ามข้ามข้ามมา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 ดิ โดนดิไอหมอกเลยดิ ไปดิ ต้องให้โมโห อะไร อะไรกลับไปได้ที่บ้านนะคะ คือห่างมันใหญ่เท่ากับบ้านนะคะมันก็เลยเห็นโทษทีนะ มาละมันมาละมันมาละ มันมาละ มาแล้วมาดิมาดิ คุณพี่อยากมาก็มาเลยค่ะ ฉันพร้อมแล้วมามา มาดิ มาดิ มามามา โอ้ ชิบหาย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  มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ เอาดิ คือ เอาดิฉันติดเลือดแล้วยังไงต่อเหรอคะ แล้วยังไงต่อเหรอคะอ่ะแล้วยังไงต่อเหรอคะ คือง่ายมากคือตระกูลอะไรอ่ะมาดิ มาดิคือวิ่งแบบประเจ็ดประจันบานกระเทยประจันบานเอาดิ คือแบบ ก็มาดิก็มาดิคะก็มาดิ มาดิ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  โอ๊ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ๊ยเจ็บจังเลยอ๋อ มาดิมาดิ ก็มาดิคะ อะไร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  ทำอะไรอ่ะ อ้าย เฮ้ยก็จะใส่หน้า จะใส่หน้าแล้วไม่นะ จะโดนแล้ว เด็กฟังอุ๊ย อะไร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  อุ๊ยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาไม่เอาเขาไม่แขวนฉันเขาแค้นเขาแค้น เดี๋ยวเขาจะโมลีฉันแน่เลยเดี๋ยวให้เพื่อนมาช่วย แต่ขอโทษทีนะคะ การที่คุณไม่อุ้มฉันขนาดนี้ มันแสดงเห็นถึง หิวป่ะ เดี๋ยวต้องคลานไปหาเพื่อน ไปทานเลย ไปค่ะ เพื่อนช่วยด้วย มีใครช่วยไหมโอ้โหเพื่อน คนหนึ่งซ่อนตู้ อีกสองคน แอบริมมุม ไปดิไปดิ แล้วแต่ เฮ้ย อะไร เฮ้ยเพื่อนช่วยฉัน ทำอะไรอะเธอเธอจะปล่อยฉันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ตะวัน ไปไปไป ไหนหลบอยู่นู่น นี่นี่นี่ นี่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 เลยค่ะอีนี่เลยค่ะ อีนี่เลยค่ะ ว้าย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  ไปแล้ว ไป มันจะปล่อยอ่ะโอ้เราเล่นกับมานานมากอ่ะ อะ โดนแล้วล่ะ เฮ้ย มันปล่อยอ่ะ ออกก็ได้ โอ้โหคาโดกิ เดอะกูนไม่ใช่คาโดกิชื่ออะไรก็ไม่รู้ รู้ชื่อผิดชื่อว่าชื่อถูกเดอะกูนแล้วกันนะคะยังไงก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะก็ ขอบคุณที่รับชมนะฮะไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้านะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ